โอเคนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Koon P Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา รีวิวเซิร์ฟนะครับผมโอเคนะครับเป็นเซิร์ฟอะไรก็เรามาดูกันเลยนะครับผม ตอนแรกท่านนี่คือ spawn นะครับแล้วก็จะเกิดมาตรงนี้นะครับ ก็เขาจะเขียนป้ายไว้ กรุณาเดินเข้าไปในประตูน้ำนะครับ เดินเข้าไปนะครับ แล้วก็กดที่ป้าย ล็อบบี้นะครับ แล้วเราก็จะมาที่ล็อบบี้นะครับ ก็จะมีขึ้นว่า สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ล็อบบี้แล้วนะครับ โอเค เราอยู่ล็อบบี้นะครับ ตรงนี้ก็มีคนเล่นอยู่นะครับ นะ ตรงนี้ก็เป็น store นะครับผม store ก็นี่ครับของที่ขายใน store นะครับผมก็มีธนูขายด้วย นะครับผมสุดยอดมาก นะครับผมก็มี store ชั้น2นะครับ นี่ครับชั้น2ก็ขาย วันนี้นะครับผมนะ โอเคครับลงไป ก็จะ warp มาที่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เราเข้าไปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผมนะ นี่ก็เป็น info นะครับผมไปดูกันเลย ดูไม่เห็นเว้ย โอ้โหบินไม่ได้ หนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ วิธีการดูชัดๆนะครับผม ปรับไปนะครับ ห้ามเกลียนนะครับผมก็ ห้าม เอ๊ะ ห้าม ขัดข้อคนอื่นนะครับ มีอะไร นะ ห้ามด่าแอดมินนะครับ ห้ามขอยศ หรือ GM ห้าม ขอของจาก นะครับของจากนะครับ หยาบได้แต่อย่าเยอะนะครับหยาบได้อย่าเยอะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม ห้ามขอ OP นะครับผม นี่ครับ ก็พบเห็นแบนนะครับพบเห็นแบน IP นะครับ ก็ตามข้อนะครับผม โอเค นี่ก็ของแอดมิน ห้ามเกลียน player นะครับผมพบเห็นแบนโอเค ปรับเหมือนเดิมดิ นะเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวตรงนี้ก็ เป็นอะไรนะครับ VIP นะครับก็ราคา 50 ทูหรือ 50 wallet นะครับผม VIP บวก VIP plus นะครับผม 90 ทูหรือ 90 wallet นะครับ ก็ แล้ว Super VIP ผมก็ราคา 200 True ครับหรือ 150 Wallet นะครับ สตาร์ทนะครับผมก็ 250 True หรือ 200 Wallet นะครับ YouTube ก็ 200 ซับขึ้นนะครับพูดถึงโอเค ก็สามารถติดต่อไปได้ที่นี่ครับ ID Line นะครับผม ดูกันต่อเลยนะครับผม แต่ที่ก็ไม่พาไปอีก นี่ก็เป็นแอดมินนะครับผม แอดมินนะครับโอเคครับนี่แอดมิน King Server นะครับผม เงียบ เงียบ นะ แล้วก็ Big Server นะครับ ก็ชื่อภูนะครับผม ก็ Owner นะครับผมก็ อันนะครับ อันนะครับอันนะครับผมนะครับ ทำไมนี่ก็ตามจัง นะครับนี่เลยครับ วาร์ปนะครับผมไปดูกันนะครับ นี่มินิเกมนะครับ โฮมโซนนะครับมันนี่นะครับ VIP 1นะครับ VIP 2โอเค มาเงียบ เอาไปดู โอ้โหพาไปดูนะครับผม เก็บ มินิเกมนะครับก็มีอะไร โอ้ยมันตามกู มินิเกมนะครับผม มินิเกมนะครับผม นะผมนะ เก็บนี่ก็ที่พักนะครับโอ้โหแล้ววันไฟ นะครับผม นี่ก็ ลันวิ่งวิ่งนะครับลันลันนะครับ ยานพักอีกต่อไปนะครับ นี่นะครับก็เป็นมินิเกมนั่นเองนะครับผม กับสปาวนะครับ S P W W N โอเคสปาวนะครับ กลับมาแล้วก็กูก็เข้าไปใหม่ใช่ไหม เข้าไป กลับมาแล้วครับน่าดีจริง นะครับผม วับเคฟอย่างที่สองนะครับ โฮมโซนนะครับไปสร้างบ้านทางนู้น ดีเลย นี่ครับสร้างบ้านไปอย่างดีเลยนะครับ บ้านใครโอ้ไม่ใช่บ้านนี่ที่แต่งงานใช่ไหม ใช่แล้วก็จะมา ยืม นะครับเอ็นจานนะครับผมนะ ไว้ทำอะไรครับยืมเอ็นจาน โอ้อัดคลิปเหรอ โอ้ คลิปเหรอครับ ใช่ครับครับ ครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นอะไร นี่ก็เป็น วงของนั่น วงของแอดวงของ staff นะครับนั่นเอง นะครับคนนี้ก็เป็น staff นะครับผม นะกลับไปกลับไปกลับไป กลับไปกลับไปนะครับผมกลับ กว่าจะขึ้นนะมึง ไปครับไป วางไว้ต่ำๆก็ได้นะครับนะ นะครับ วาบนะครับผมก็ ไปที่มันนี่กันนะครับมันนี่ก็ทำอะไรนะครับ ขุดทรายนั่นเอง มารอกูเลยนี่ โอ้โหขุดทรายไปครับ จัดสักหน่อยไหม จัดสักหน่อย ขายทรายนะครับ ตรงนี้ก็ขายทราย นะครับขุดทรายมาขายได้นะครับผมในกล่อง มีทรายใครเก็บไว้วะ นะ ต่อไปนะครับก็ไปที่ PVP นะครับผม นะฮะ นะ PVP กินนี่ก็ว่า หาเจอนะมึงว่า VIP 1 PVP นะครับไม่ใช่ VIP พูดผิดไอ้สัตว์ นี่ครับสวยงามอลังการโอ้โหทุบแม่งทุบบ้านด้วย นะ กลับนะครับผมกลับ เข้าไป VIP 2อ๋อ PVP นะครับผมพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ เหมือนหมดแล้วนะครับ นี่ โอเคนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ เรียบไป
Invincible.
โอ้โห กูยังเจ็บนะ ตกลงมากูยังเจ็บโอ้โหมีไฟ โอ้โหมีเป็นโซนเลยนะครับผมนี่ก็โซนน้ำแข็ง นะครับก็เป็นโซนเหมือนในนรกนะครับ มันโซนในนรกโอ้ยสัตว์ ไม่ได้มานับ อ้าม นี่เขาเป็นโซนไม้นะครับผมโอเคนะครับกลับไปที่สปา นะครับผม ก็ไป นะครับ